ายมือถือเลข4เนาะเดี๋ยวเรามาหลับตาดูว่าแปลว่าอะไรเนาะเลข4พี่คุณชอมบอกลูกมีเลข3ตัว จากพี่แล้วค่ะ เรียกลูกก็จากพี่เอาจากพ่อเนาะโอเค เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งพี่นะลูก คนที่มีเลขท้ายแบบมือถือเลข4เนาะ เขาบอกว่าเป็นเลขเหนื่อยหน่ายใจมันเหมือนกับว่า จะไปตรงนี้ก็ยังไม่ได้ จะไปตรงนั้นก็ยังไม่ได้มันเหมือนรอ อะไรบางอย่าง ชีวิตเราตอนนี้อยู่ในช่วงของการรอ เราไม่ได้เป็นผู้ตัดสินใจ มีคนมาให้เรา ต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่เราไม่สามารถที่จะบอกเราอยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือ รอคำตอบรอโอกาส ฉะนั้นคนที่มีเลข4ตัวสุดท้ายของเลขท้ายมือถือคือตอนนี้กำลังรอโอกาสแต่มันอยู่ในช่วงของการนั่งแช่ ทำตรงนี้ก็ยังไม่ได้ อยากจะทำนั่นก็ยังทำไม่ได้อยากจะไปนั่นก็ยังไปไม่ได้มันเหมือนกับนิ่ง still ภาษาอังกฤษเขาเรียก still อยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวหลับตาดูให้เนาะ คนที่มีเลข4เลขท้ายมือถือตอนนี้เนาะ คนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเลขเนาะ3ตัวเนาะ ซาน่าบอกจริงอ่ะพ่อ หัวเราะเลยอะเลข4เขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนเผลอตัว เผลอตัวอยู่2เรื่องเผลอตัวกินเขาเรียกไม่ได้ควบคุมเผลอตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไปรู้จักหรือพูดกับใครสักคนแล้วเสียความรู้สึก ทั้งที่รู้ตะหงิดตะหงิดไม่น่าคุยกับเขาเลยอะไรเงี้ยต้องระวังฉะนั้นระวังโดนคนหลอก นะ รายการผมเป็นเรื่องของความเชื่อเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง แล้วก็ถ้ามีสาระ อย่าลืมว่าที่รายการผมเกี่ยวเรื่องการรักษาโรคด้วย0 บาทนะคือลมหายใจลองฝึกดูได้ แล้วก็เรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศเป็นการบริหารเงินให้เงินทำงานขณะที่ นอนหลับหรือตื่นให้เงินมันทำงานเราจะไปทำงานหากินเรื่องอื่นก็เรื่องของเรา งานประจำเราจะทำอะไรก็เรื่องของเราแต่ให้เงินมันทำงานด้วยจะได้เงินหลายเด้ง อยากได้เด้งมากกว่านั้นก็ทานอาหารมื้อเดียว ทำ fasting น้ำดื่มทานอาหารมื้อเดียวมีลมหายใจโพเพทัสแล้วก็นอนให้ได้9-12 ชั่วโมงทำแค่นี้พอชีวิตธนิตเลข2นลินบอกเลข2ทรีนาบอกแม่นค่ะพ่อขอบคุณค่ะ อ่ะมีเลขอะไรอีก พัญญามนเลข3อ่ะ เลขอะไรเอ่ยเลข2อ่ะเรามาดูคำทำนายเลข2คนที่มีเลข2ตัวสุดท้ายของเลขมือถือแปลว่าอะไร มิมิบอกว่าเลข2ค่ะคุณพ่อ เอาเริ่ม บอกข่าวดีอย่าง ถ้าวันนี้จะลงทุน โอเคคนที่มีเลข2ตอนนี้มีเงินต้องเอาเงินไปลง มีเงินต้องเอาไปเพิ่ม ฉะนั้นมี2ทางให้เลือกเนาะเพราะว่ามีเกณฑ์เสียเงินเอาเงินไปลงทุน เอาเงินไปเพิ่มความหมายก็คือเอาไปทำ หรือซ่อม หรือก่อสร้างอะไรบางอย่าง เขาเรียกว่าไปซ่อมไปบูรณาการไปก่อสร้างไปทำหลังคาไปทำตัวผนังไปทำอะไรก็ได้หรือไปซื้อเครื่องจักรหรือไปซื้อเครื่องมือที่ทำมาหากินน่ะ ของลูกสาว ได้นำเงินไปลงทุนเกี่ยวกับก่อสร้าง renovate กับสามีเขาใช่ถูกต้องแม่นจริงๆถ้ายิ่งคุณผู้ชมเปิดใจแล้วให้ผมทำนายนะยิ่งแม่น พี่ตอนนี้ ผมหนักเอาเรื่องครับและผมต้องปรึกษาเพราะมัน ไม่มีทางออกไปไหนแล้วครับ อย่าไปคิดมากอยู่กับลมหายใจโพเพทัสทานอาหารมื้อเดียวเดี๋ยวก็รวย ลองดูนะ เล่าเรื่องตลกผมมีพี่ชายพี่ชายถามผมมีเงินไหม ผมบอกไม่มีเงินไม่มีให้ แต่ผมมาให้เงินมากกว่านั้นเอาไหม เขาบอกทำยังไง กินอาหารมื้อเดียวสิ อ่ะมี3คนใช่ไหมพ่อแม่ลูก เหลือ คนละวันละมื้อใช่ไหมจะเหลือมื้อ6มื้อนู่นรวยแล้ว รวยแล้วทำดูสิอะไรเงี้ย นี่ทางออกให้แล้วนะหลับตาให้แล้วเนี่ย รวยแน่นอน เทรยาบอกแม่นที่สุดในจักรวาลถ้าใครอยากจะดูย้อนหลังนะไปดูใน TikTok ได้ของลูกเทรยาแล้วก็ถ้าใครอยากจะดูดวงราคาพิเศษกับลูกศิษย์ผมก็ได้นะครับเพราะว่าผมสอนให้ทุกคนเป็นหมอดู มีหมอคลิปเมียผมนะครับใช้ไลน์เดียวกับผมไลน์ @popetas2021 หมอเทรยา @popetas1616 ถ้าอยากจะดูดวงไม่ลำบากเรื่องเงินติดต่อได้ที่ LINE @popetas2021 แต่ถ้าลำบากดูตามนี้แหละ ว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงถ้าเลขท้ายมือถือมันแปลว่าอะไรเดี๋ยวดู2อีกนิดนึง คนที่มีเลข2อยู่ท้ายสุดของ เลขบัตรมือถือนะ เขาเรียกว่าเครียดอย่างเดียวต้องรีบเปลี่ยนเบอร์ เครียดทั้งเงิน เครียดทั้งคน จบคนตอนนี้ใครมีเลข2ตอนนี้เครียดทั้งเงินเครียดทั้งคนต้องหยุดและเปลี่ยนเลข3ตัวสุดท้ายจากผม ทั้งหมดเป็นความเชื่อเนาะตอนนี้เลขนี้เป็นเลขเมื่อกี้พูดไปก่อนหน้านี้แล้ว คำนายแล้วบางส่วนแต่ตอนนี้ที่จะพูดคือมันเป็นเลขที่จะต้องเสียเงินและเป็นเลขที่จะต้องทุกข์ใจ มันเป็นเลขเครียดอะ ต้องมีคนที่แบบทำให้แบบโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าเช่นลูกหลาน ลูกของเรา หรือว่าแม่ของเราพี่ของเราอะไรเงี้ยมันจะมีอะไรที่แบบเป็นคนใกล้ชิดภายในบ้าน มีคนถามบอกว่ามาริสาบอกดวงตกเหรอคะ ดวงไม่มีใครตกมีแต่ขึ้นกับลง ชีวิตคนเรานะเวลามันลงมันก็ต้องขึ้นเวลาขึ้นมันก็ต้องลง เพราะมันคือเรื่องอนิจจัง แต่ถ้าเราประคองนะประคองมันได้นะ ให้มันลอยอยู่ในอากาศเพราะเรามีสติเรามีปัญญานะ ไม่มีวันลงแล้วไม่มีวันที่จะลงอีกแล้ว อย่าให้ชีวิตเราต้องตกต่ำไปกว่านี้ ถ้าเรารู้เรามีสติ เราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเราจะไม่เครียดเรื่องคนเราจะไม่เครียดเรื่องเงิน ทำได้กินอาหารมื้อเดียว คนบางคนเนี่ยเนาะมีความเครียดต่างกันแต่เรื่องไหนที่มันสำคัญในชีวิตล่ะ แค่นั้นแหละเดี๋ยวเรามาดูเลข5กันเนาะ คนที่มีเลขท้ายมือถือเลข5แต่ทุกเลขต้องเปลี่ยนนะบางคนบอกโหงั้นทุกเปลี่ยนทุกคน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็รายการผมเป็นเรื่องของความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณ นะครับดูเลข5ให้ เขาบอกว่าถ้าทำงาน ทำธุรกิจ หรือกำลังดำเนิน งานอะไรบางอย่าง งานธุรกิจหรือกำลังดำเนินงานอะไรบางอย่างเช่นก่อสร้าง วางแผนวางแผนอะไรบางอย่างเอา3ชนิดก่อนเนาะ ซึ่งมัน ไม่เคลื่อนที่ไปไหนเลย มันซบเซา มันนิ่ง มันนิ่งแบบ นิ่งสลบ เลข5ฉะนั้นคนที่มีเลขมือถือช่วงนี้เลข5ตกท้ายด้วยเลข5ถือว่า ซบเซา นิ่ง สลบ เกิดจาก3เรื่องนะธุรกิจ งานหรือสิ่งที่วางแผน แล้วทำไปแล้ว หรือลงมือไปแล้วนิดนึง ค้างคาเขาเรียกว่าค้างคา พี่นะลินสวัสดีน้องกิฟด้วยนะคะ อะไรเอ่ย โอเค เลข5เนี่ยช่วงนี้ต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือนอนไม่หลับหรือการกินไม่ดีหรือมีอาการบาดเจ็บ ถ้าน้อยก็บาดเจ็บถ้ามากก็ป่วยฉะนั้นเนี่ยคนที่มีเลข5ทุกคนโดน ต้องรีบเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนเป็น3ตัวเลขตัวสุดท้ายแล้วจะโชคดีแต่ต้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลถ้าอยากได้3ตัวเลข ใช้เครือข่ายไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องราคาแพงไปเลือกเอา3ตัวเลขตัวสุดท้าย วันไหนก็ได้แล้วไปเปลี่ยนแล้วต้องไปลงทะเบียนด้วยนะไม่ใช่เปลี่ยนเฉยๆต้องแบบให้เลขนี้มันทำงานแล้วก็ใช้ลมหายใจไปกระตุ้น แล้วจะโชคดี นะครับส่วนเลข3ตัวผมเป็นคนให้มีค่าครูแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล